สวัสดีค่ะพ่อมุ่นค่ะ
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อมุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับพ่อมุ่นค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของพ่อมุ่นเนาะค่ะพ่อมุ่นนี่ฝันเทื่อที่สองแล้วของงวดนี้เพิ่นว่าค่ะ พ่อมุ่นฝันในจักมื้อล่ะคะ
ฝันเพื่อนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ เว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันว่าได้ไปวาน แห วานแหงุ่ม แหห่าวแหอยู่ ฝันว่าได้ไปวานแหอยู่อันทศสะคอนเฮาเนี่ย
ค่ะ
วานแหห่าวแหอยู่ วานแหห่าวขึ้นมาอันนั้น มี เด็กหน่อยกลางคนนี่ล่ะ
ค่ะ
มันสิมีบ่ดอกอันพ่อใหญ่พุ่นว่า
ค่ะ
มีบ่มี ถ้าเบิ่งติล่ะ ได้ว่า บาดนี้ ก็ห้าวห้าวห้าวกันมาบาดนะ ห้าวมานะ ถูกแต่ปะปรากฏ
ค่ะ
ถูกแต่ปรากฏ ก็ได้มาปลด บาดก็เอามาห้อยต้นไม้ไว้แหนั่น
อืม
ห้อยต้นไม้ไว้บาดก็ ปลด ปลดมาปลดได้ห้าตัว
มีแต่ปลากดเบิดบ่ค่ะ
เออมีแต่ปรากฏได้ห้าตัว
อืม
อืม ค่ะ
ปรากฏห้าตัว ดีใจเอาว่าซั่นว่าซั่นโอ้ก็ถือแต่ปรากฏแต่ว่าแหนี่
อืม
โอ้ถือของเจ้าอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่บ่ค่ะ
ใหญ่ได้มีตัวซ้ำแขนนี่
อ๋อค่ะ
ปรากฏมีแต่ตัวงามๆปรากฏห้าตัว
ค่ะ
บาดก็ ป้า เอาใส่ถุงแพร่แยง ป้า ถือแหกับถือปลาแล่น เห็นว่าดีใจไร
อืมดีใจว่าได้ปลาหลายตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
มันมันได้ปลา ย่าน ย่านอันนั้น ย่านถ้าเจ้าขอ ถ้าเจ้าก็มีอยู่มีน้ำมันนั่น
ค่ะ
อันย่านถ้าเจ้า ขอเอาน้ำก็จับไหล แหไหลปลดเอาปลาแดวเอาใส่แพร่ถุงแพร่แยงเลย ถือทั้งแหทั้งปลา อันป้อมป้อมเสียง เสียงไป อันทั้งขาง
อืม
ถือแลน
ย้านคนขอเนาะ
ย่าน ย่านถ้าเจ้าขอปลา
ค่ะ
ดีใจหลาย
ค่ะ ในความฝันก็
ก็เออบานก็ได้มันก็ได้หุ่มเมียกัน
ขี้ถี่เนาะ
อืมฝันซ้ำ
นะ
ค่ะ
นี่
ฝันว่าได้แล่นน่ะนะได้แล่นถือปลาแล่นเสียง
ค่ะ ถือปลาแล่น
เอย่านโคตรขอปลา
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ได้ มันก็หุ่มเมียไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้หุ่มเมียนะ
ในความฝันนี่เนาะ คุณพ่อฝันบ่ยาวฝันสั้นๆบาดนี้สิถามคุณพ่อได้บัดนี้ คุณพ่อว่าปรากฏนี่ เป็นเลขหยัง
ปลาปลาปลามันก็น้ำแปดอยู่แล้ว แหก็สิบ่แม่นน้ำ แหเป็นหาเป็นหกบ่
แหบ่หากับหกเนาะ
ค่ะ
แห
เจ้คำสามตัวเต็ง คำว่าปลากดปลานี่เป็นแปดอยู่แล้วกดนี่สิบ่เป็นเก้าบ่
เก้า กดคำว่ากดนี่ก็ตัวกอเนาะ
กดนี่ต้องเป็นเก้าเด้คุณพ่อปลากด
มันปรากฏนะล่ะ
ก็ได้อีกห้าโตว่าซั่นห้าโต
อืม แม่น
ในหาโตผลได้ล่ะ
ค่ะ
ปลา
สิบ่แปดห้าเก้าบ่ล่ะแปดเก้าห้าแปดห้าเก้า
ก็บ่แน่เดะ
เอ๊ะ
เนาะ
เนาะ
แต่ว่าแน่ละกะสิ
ค่ะ
ค่ะ
ม่วนหนูนี่ละ
อืม คุณพ่อว่าเห็นเด็กน้อยนำแม่นบ่
เด็กน้อยเด็กน้อยก็เด็กน้อยกลางคนนี่ละ
ก็บ่น้อยแรงเนาะ
เออก็ว่าแม่นน้อยแห้ง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ กลางคนมียิ่ง
จักคนบัดคุณพ่อ
ผู้เดียว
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 มาถามมียิ่ง
อืม เด็กน้อยผู้หญิง
ถาม
คุณพ่อนี่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้เฒ่า
แม่นค่ะ
ถ้าตีเป็นผู้ชายนี่ก็น้ำหาน้ำหก
แม่นค่ะ
ถ้าตีเป็นผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก้า
เก้า
เด็กน้อยนี่จังได๋ก็ต้องน้ำหนึ่ง
แม่น ค่ะ
สิบ่เก้าหนึ่งนำบ่เจ้คำ
เก้าหกหนึ่งก็เป็นไปได้เดะ เพราะว่าผู้ชายก็น้ำหกหรือว่าน้ำห้าจั่งซี้นะ
อืม
เนาะ
เก้าหกหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะลองเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อมักบ่
เออมักที่ดอกมักมักตัวนี้ละ
เก้าหกหนึ่งบ่คะ
ม่วนนี่ละ
อืมค่ะ
มักม่วน
เจคำสามตัวเต็งเพิ่นตีลองเบิ่งเนาะค่ะเทื่อหมานเนาะค่ะเทื่อหมานค่ะ
ค่ะ ค่ะประมาณนำกันเนาะ
อืม
ค่ะ
เก้าหกหนึ่งเนาะค่ะสามตัว
ค่ะ
แล้วก็แปด
แปดหยังคุณตา
แปดห้าเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้า
ค่ะ
คุณพ่อมักแปดห้าเก้าหรือแปดเก้าห้าคุณพ่อ
อืม นี่ละนะมักตัวนี้ละมักม่วนนี่ละ
เพราะว่าแหเพิ่นว่าตีเป็นห้าเนาะ
มักม่วนนี่
ปลากะหาตัว
ปลาก็ห้าโตวแหก็ตีเป็นห้าก็ตรงกันกับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปลานี่ตีเป็นแปดเนาะปลากดแปดเก้าห้าเนาะค่ะ
อืม
แม่นค่ะ
ปลาหาตัว
ค่ะ
แปดเก้าห้าแปดเก้าห้ากับเก้าหกหนึ่ง
แม่นค่ะ
เลขสามตัวมีเพิ่มอีกบ่คุณพ่อ
บ่
เอาซ้ำนี่เนาะ
บ่มีละซ้ำนี่ละ
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีซอยกันเนาะเจคำสามตัวเต็งค่ะมื้อนี้มีเพื่อนร่วมช่องค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
มีเจคำสามตัวเต็งมานำเนาะค่ะ มาทายทำคุณพ่อเนาะค่ะ
ค่ะ
ความฝันของคุณพ่อ ในคลิปนี้เนาะแต่ว่าคลิปแรกนี่บ่ทันได้เนาะคลิปแรกบ่ทันได้ได้คลิปสองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รออีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อนี่สิฝันบ่เนาะค่ะ ถ้าฝันก็สิมาตามอีกค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ฝันก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
อืมบ่มีหรอกมีเท่านี้ละ
ค่ะ
มีเท่าฝันนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
ฝัน
เจ้คำมีหยังเพิ่มเติมบ่
ก็ส่ำนี่คุณตาเพิ่นว่ามีส่ำนี่ก็ส่ำนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ซ้ำนี่
ค่ะ ขอบคุณพ่อมนต์หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อมุ่นเนาะค่ะ ค่ะ เลขของพ่อมุ่นนี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเลยมาติดตามเพิ่นเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปหาปลา เพิ่นก็ได้ ปลามาหาโตเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นใส่หมองเพิ่นได้ปลามาหาโตค่ะ ก็เป็นปลากดเบิดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็แล่นมาค่ะ เพิ่นก็เอาเสียงไว้ทั้งข้างเพิ่นย่านคนขอเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นย่านคนขอเอาปลานำเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเลขตีจากฝันเพิ่นก็ แปดเก้าห้าค่ะ เป็น เลขตีจากฝันเพิ่นค่ะ แปดเก้าห้าเก้าหกหนึ่งกะเลขตีจากฝันเพิ่นคือกันเนาะค่ะหกเก้าหนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำด้วยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของพ่อมุ่นเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ